หนุ่มอ้างอยู่ในเหตุการณ์สลายการชุมนุมเสื้อแดงไม่มีเผาบ้านเผาเมือง เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคม ประชาชนได้ทำกิจกรรมร้องเพลงชาติและชู 3 นิ้วบนสกายวอล์ก BTS อุดมสุข พร้อมตะโกนว่าปล่อยเพื่อนเราและ Save Voice TV ก่อนจะลงไปบนพื้นถนนบริเวณแยกอุดมสุข ต่อจากนั้นเวลา 18:20 น.กลุ่มผู้ชุมนุมได้นำแผงเหล็กมากั้นถนนบริเวณแยกอุดมสุขฝั่งขาออก โดยมีตำรวจจากสน.บางนามาคอยช่วยอำนวยความสะดวกการจราจร จากนั้นได้เริ่มทำกิจกรรมบนถนน มีตัวแทนผู้ชุมนุมสลับสับเปลี่ยนกันปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รวมทั้งพูดถึงสิ่งที่ตำรวจทำกับนักศึกษาที่มาชุมนุมอย่างสันติเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ตนขอประณามว่าไม่ใช่การกระทำของมนุษย์ และอยากบอกทุกคนว่าการต่อสู้ยังอีกยาวไกลขอให้ทุกคนยึดมั่นในหลักสันติ ล่าสุดเมื่อเวลา 18:55 น.ตัวแทนประชาชนอ้างอยู่ในเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มเสื้อแดงเมื่อปี 2553 และเป็นเหตุการณ์ฝังใจ ระบุว่าพี่น้องเสื้อแดงไม่มีใครเข้าไปในห้างย่านราชประสงค์ เจ้าหน้าที่รู้ดีว่ามีใครอยู่ในนั้น เป็นข่าวมั่วที่บอกว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมือง วันนี้ที่ตนพูดออกไป อาจมีคนตามหาตัว แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นความจริง และอยากให้ประชาชนทุกคนตาสว่าง ออกมาร่วมกันทำให้ประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลง ผู้ชุมนุมอุดร เดินเท้ายึดถนนหน้ากรมหลวงประจักษ์ ไล่บิ๊กตู่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณหน้าประตูทางเข้ามหาวิทยาลัย มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีทั้งกลุ่มเสรีประชาธิปไตยเยาวชนอุดร กลุ่มเยาวชนปลดแอก กลุ่มคนเสื้อแดง พร้อมด้วยประชาชนที่ไม่ได้เข้าไปที่ลานกิจกรรม รวมตัวกันประมาณ 150 คน ได้แจ้งให้กลุ่มที่รออยู่ในลานกิจกรรมเดินออกมาสมทบ เพื่อต่อรองกับเจ้าหน้าที่ ที่จะขอเข้าไปร่วมชุมนุมที่ลานกิจกรรม โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง และจากหน่วยต่างๆ พยายามอธิบายเหตุผลที่ต้องมีการตรวจคัดกรอง แต่ผู้ชุมนุมไม่ฟัง ทำการชู 3 นิ้ว พร้อมถือป้ายโจมตีนายกรัฐมนตรี โดยมีคนเสื้อแดงได้ตะโกนปลุกใจกลุ่มผู้ชุมนุมว่า ไอ้จุดจุดจุดประยุทธ์ และประกาศจะเดินเท้าไปยังวงเวียนอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ที่ห่างจากประตูมหาวิทยาลัยประมาณ 200 เมตร ต่อมากลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดเริ่มมีเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่นักศึกษาที่พักอยู่ที่หอพักที่ซอยทองคำอุทิศ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยและประชาชนบางส่วน ได้เดินข้ามถนนสมทบกับผู้ชุมนุม ได้เคลื่อนตัวมาชุมนุมที่หน้าวงเวียนอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม โดยตลอดทางได้ชู3นิ้วและตะโกนร้องขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดทาง เมื่อเดินถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนั่งลงกับพื้น ยึดพื้นที่หน้าอนุสาวรีย์ เปิดช่องทางการเดินรถในทิศใต้ รถที่วิ่งจากถนนทหารได้เพียง1ช่องทาง และรถเข้าไปถนนทหารได้เพียง1ช่องทาง ทำให้รถเคลื่อนตัวช้าและเริ่มติด ตำรวจต้องมาอำนวยการจราจร หลังจากนั้นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมใช้เครื่องขยายเสียงแบบมีล้อขึ้นไปบนฐานพระอนุสาวรีย์ ยึดเป็นเวทีคู่ขนานกับกรุงเทพ มีป้ายภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ข้อความ 6 ปีแล้วนะไอสัตว์ และป้ายไวนิลข้อความว่า รอยัลดิสมาร์เก็ตเพลส อุดรธานี ประกาศเชิญชวนเป็นภาคอีสาน สลับกับภาษากลาง เชิญชวนให้ผู้ที่อยู่บนฟุตบาทมาลงถนน โดยยังไม่มีการปราศัย กระทั่งเวลา 18 นาฬิกา กลุ่มผู้ชุมนุมร่วมร้องเพลงชาติไทย และเริ่มให้แกนนำกล่าวปราศัย ที่ระบุว่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงในการปราบปรามการชุมนุมที่กรุงเทพ ที่มีการฉีดน้ำแรงดันสูง ผสมสีและสารเคมีใส่ผู้ชุมนุม และการจับกุมนักกิจกรรมทางการเมือง ไปไว้ที่ค่ายตชด.ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก ต้องการให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และให้หยุดคุกคามประชาชน หากไม่ดำเนินการจะยกระดับการชุมนุม เพื่อเรียกร้องให้ได้ตามที่ประกาศไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ล่าสุดเวลา 19:30 น.ทางผู้ชุมนุมยังคงปักหลักชุมนุมด้วยความสงบอย่างต่อเนื่อง และยังมีผู้มาร่วมสมทบชุมนุมเพิ่มเติม จนทำให้ทางตำรวจต้องปิดเส้นทางการจราจรบนถนนทหาร ฝั่งขาออกนอกเมือง โดยแกนนำยังไม่มีการประกาศว่าจะยุติการชุมนุมเมื่อไหร่เสื้อแดงปทุม รวมม็อบราษฎร ปิดถนนพหลโยธิน หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เรียกร้อง 3 ข้อ เวลา 17:30 น.วันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่ลานตรงข้าม ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี กลุ่มม็อบราษฎร มวลชนทยอยเดินทางเข้ามา และได้ลงไปปิดถนนคู่ขนานพหลโยธิน พร้อมใช้เครื่องขยายเสียงปราศัยขับไล่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ออกจากตำแหน่งโดยนั่งลงกับพื้นถนน ทำให้รถที่มาจากเส้นปทุมธานีมุ่งหน้าสู่ถนนพหลโยธิน เคลื่อนไปทางคลองหลวงไม่สามารถสัญจรได้ จากนั้นแกนนำตะโกนไล่ผู้นำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้ออกไป โดยมีกำลังตำรวจรักษาความสงบความเรียบร้อยอยู่จำนวนหนึ่ง จากนั้นผู้ร่วมชุมนุมผลัดกันขึ้นพูดโจมตีรัฐบาล และระบุให้ปล่อยตัวเพื่อน สลับคำด่าทอผู้นำรัฐบาล 1 คือยัดข้อหาเพื่อนเรา จากนั้นหมู่อาร์มณรงค์ชัยอินทรกวี อดีตทหารที่ออกมาแฉทุจริตในกองทัพ พูดขึ้นโจมตีระบบการเกณฑ์ทหารว่าทุกอย่างต้องซื้อหมดตั้งแต่กางเกงในจนถึงสบู่ จากนั้นตัวแทนเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานี พูดปราศัยต่อว่าหากน้องๆถูกรังแกพวกพี่จะปิดปทุมธานี นายกปล้นอำนาจเขามา ใช้น้ำฉีดม็อบ ประกาศพรบฉุกเฉินผิดเวลา หากรัฐบาลใช้ความรุนแรงขั้นสุด คนเสื้อแดงปทุมจะออกไปปกป้องพวกน้องๆเอง ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานต่ออีกว่า ช่วงเวลา 18:30 น.ประชาชนทยอยเพิ่มขึ้นมากกว่า 3,000 คน กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นคล้ายเด็กอาชีวะ เดินถือธงชาติ พร้อมป้ายนปช.สีแดง ขับขี่รถจักรยานยนต์ ตะโกนด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีอย่างหยาบคาย ให้ลาออก และเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ ส่งเสียงดังเป็นระยะระยะ จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมทำการปิดถนนพหลโยธิน หน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เพื่อให้มวลชนเดินข้ามถนนมารวมตัวตรงท่ารถรังสิต เนื่องจากบนสะพานลอยมีกลุ่มมวลชนอยู่กันอย่างหนาแน่น ทำให้การจราจรหยุดนิ่ง รถเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง พร้อมกันนี้ประกาศเจตนารมณ์ ข้อเรียกร้อง 3 ข้อของคณะราษฎร 1. ประยุทธ์ต้องออกไปจากการเป็นนายกรัฐมนตรี 2. เปิดประชุมวิสามัญรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจากประชาชน 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ตามครรลองในระบอบประชาธิปไตย และเราไม่หยุดจนกว่าอำนาจมืดจะหมดไป และประกาศยุติการชุมนุมเวลา 19:30 น.
อุ๊งอิ๊ง บินไปดูไบ โผกอดพ่อในรอบ 9 เดือน ทักษิณหอมหลานผ่านท้องลูกสาว อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร บินไปดูไบ โผกอดพ่อในรอบ 9 เดือน หลังมานานไม่ได้เพราะโควิด -19 ด้านทักษิณหอมหลานผ่านท้องลูกสาว เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร โพสต์คลิปขณะเดินทางไปพบนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยในคลิป อุ๊งอิ๊ง และนายทักษิณ ต่างโผเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง โดยอุ๊งอิ๊ง ได้บรรยายความในใจ บอกเล่าความรู้สึกที่ไม่ได้เจอกับบิดามานานถึง 9 เดือน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่า ไม่เจอพ่อตั้งแต่ต้นปีเป็นรอบที่นานที่สุดในโลก ตอนแรกแพลนจะมาตั้งแต่วันเกิดพ่อ ซึ่งตั้งแต่พ่อไม่อยู่บ้าน 14 ปีไม่เคยพลาดเลย ตอนนั้นท้องได้ 3 เดือน ด้วยเหตุการณ์โควิด -19 คุณแม่เลยยังไม่อยากให้เดินทาง เราก็ตั้งใจสิงหาไปหาแน่ คุณพ่อไม่สบายพอดี ก็เลยต้องเลื่อนมาอีก นานสุดที่ไม่เจอพ่อน่าจะ 2 เดือน ซึ่งก็ร้องไห้ใส่แล้ว รอบนี้ 9 เดือน พ่อบอกว่าระยะทางไม่อาจกั้นเราได้ แต่โควิด -19 กั้นได้ ซึ่งก็จริง บอกเลยว่ามันปวดใจมากจริงๆ เวลาพ่อไม่สบาย แต่เราไปดูแลใกล้ๆไม่ได้ วันนี้ได้มาเจอแล้ว ตอนเจอพูดออกแค่คำเดียว ลูกคิดถึงพ่อมากจริงๆ คุณตาหอมหนูผ่านพุงแม่เป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ไว้คลอดแล้วจะมาทิ้งให้ฟัดนานๆเลย ถามพ่อว่ารู้สึกยังไง เจออีกทีหนูท้องแล้ว 6 เดือน พ่อบอกว่ามันลูกคนเล็กอะ มันยังไม่ค่อยเชื่อเหมือนเจอรอบนี้แค่อวบขึ้น I'm home again, so happy to see you.